พูดจาภาษาไทย
<laughs>
พี่หนูหัวเราะเสียงดังเชียวอ่านอะไรอยู่คะ
พี่อ่านการ์ตูนตลกเรื่องคนไม่เต็มบาทอยู่อะจ้ะขำดีพี่ชอบ
อืมพูดถึงคนไม่เต็มบาทนะคะเพิ่งนึกขึ้นได้ค่ะพี่หนูเมื่อเช้านะคะขวัญไปยืนซื้อหมูปิ้งหน้าปากซอยค่ะเห็นผู้หญิงคนนึงค่ะเขายืนยิ้มให้ขวัญขวัญเนี่ยงงเลยค่ะจนขวัญนะคะซื้อหมูปิ้งเสร็จแล้วเขาก็ยังคงยืนยิ้มให้ขวัญอยู่ดูท่าทางเหมือนไม่เต็มบาทค่ะ
อ๋อ ผู้หญิงคนนั้นพี่ก็เคยเจอที่หน้าปากซอย เขาก็ยิ้มอย่างที่น้องขวัญว่านั่นแหละจ้ะ
จริงเหรอคะพูดแล้วก็ขำดีนะคะ
แล้วน้องขวัญเคยได้ยินคำว่าไม่เต็มเต็งไม่เต็มหุนไหมจ๊ะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เต็มเต็งไม่เต็มบาทไม่เต็มหุนเป็นสำนวนที่มีความหมายว่าสติไม่สมบูรณ์บ้าบ้าบอบอไม่เต็มเต็งคำว่าเต็งคือตาเต็งหรือตาชั่งของจีนเต็มเต็งหมายถึงถูกต้องเต็มตามพิกัดอัตราไม่เต็มเต็งจึงหมายความว่าหย่อนจากพิกัดอัตราไม่เต็มบาทคำว่าบาทคือหน่วยชั่งทองหนึ่งบาทเท่ากับสิบห้ากรัมไม่เต็มบาทหมายถึงหย่อนจากน้ำหนักหนึ่งบาทไม่เต็มหุนคำว่าหุนคือหน่วยชั่งและวัดของจีนไม่เต็มหุนจึงมีความหมายคล้ายกับไม่เต็มบาทไม่เต็มเต็งไม่เต็มบาทไม่เต็มหุนนำมาใช้เป็นสำนวนเปรียบเทียบกับคนที่สติไม่สมบูรณ์บ้าบ้าบอบอสำนวนทั้งสามนี้อาจใช้ย่อว่าไม่เต็มก็ได้จ้ะ
ขวัญเพิ่งรู้นะคะว่าไม่เต็มเต็งไม่เต็มหุนมีความหมายเดียวกับไม่เต็มบาท
ใช่แล้วจ้ะและน้องขวัญคิดว่าในบริษัทเรามีใครไม่เต็มบ้างไหมจ๊ะ
ไม่น่าจะมีนะคะพี่หนูบริษัทเราเนี่ยปกติกันทุกคนนะคะ
พี่ว่ามีนะ
ใครคะ
ก็พี่ทินไง
อุ๊ยพี่หนูพูดแบบนี้พี่ทินได้ยินเข้าก็น้อยใจแน่ๆเลยค่ะแต่ก็แอบจริงเหมือนกันนะคะ
พูดจาภาษาไทย